you นักเลงตอนฮอตวันซุกอีกแล้วมีผู้ใ่กำลังหาบอลน,นางจิบน้ำอ้อยเย็นๆกินอาหารแซ่บฟังเพลงมันมวนอยู่หรือบ่เมื่อนี้พวกเขาคููห้างนักเลงตอนจะพามาอีกครั้งกับห้านอันเดอร์ล็อกก็ถือว่าเป็นห้านที่น่าสนใจเลยแหละเพราะว่าห้านนี้มีโซนนอกระเบียงให้เลือกนั่งแล้วก็มีโซนห้องแอร์พร้อมอยากกินลมส้มวิวเบาๆก็นั่งด้านนอหรือว่าย่านตอนซึมได้ทีแล้วจะเต้นอยู่หน้าระเบียงให้ค้นเห็นเิ่นก็มีโซนด้านในเป็นห้องแอร์อย่างนๆให้เฮาได้เลือกนั่งอยากนั่งจิบเบาๆบา จะเทเสตถังมาให้พร้อมอยากเอามาเงินเองหรือจะเอาเสตถางมาแบบนี้ก็ได้ได้ฟิวเบียร์สดไปอีกทุกคนเอ้ยเป็นอีอย่างที่สะดวกสบายสุดๆนอกจากวิวดีบรรยากาศดีแล้วอาหารห้านเพิินกันรสชาติดีโแพ้กันโดยเฉพาะพัดเพชรหอยลายแอดมากสุดและเมนูที่สั่งมาในมื้อนี้ก็มีต่ำทะเลลวกเมนูที่สองเป็นย้ําขาลายงัวสีสันสุดจัดจ้านถ้าอยากแบบปิ้งย่างก็ต้องเมนูที่สามปิ้งงวขุนเสียบไม้ต่อกันกับเมนูที่สี่ทอดดูข้างหมูจ้ำแจ่วสมหมักแซ่บๆเนี่ก็ต้องเมนูที่ ที่5แซลมอนแซน้ำปลากินของเผ็ดแล้วก็ต้องห้องท้องกับเมนูที่6เข้าผัดทะเลต่อไปแม่นเมนูที่7แอดมักสุดใจผัดเผ็ดหอยลายต่อกันกับเมนูที่8เอิกเป็ดลมควันจ้ำโซยุวาซาบิของแก้มยังโบเบิดได้ยังมีเมนูที่เก้าส,สเต็กงัวเซรอยสเต็กฮานี้มาแบบหนาๆน,น,นุ่มเอาเป็นว่าโบเบ้าลหลายใหญ่ห่างพากกันไปลองจวดบังเดอร์ฮันออนเดอะล็อกฮันเพื่อนเปิดทุกมื้อนั่งเงาๆไปเลยตั้งแต่ห้าโมงแรงจนฮอดเที่ยงคืนฮันจะตั้งอยู่สั้นสองของฮันเคบูเชอร์สา ขาแคมป์ขอถ้าหากว่าไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเดี๋ยวแอดจะฝากเบอร์โทรไว้ให้นะจ๊ะ